สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาไปดูข้าวนะครับ มาแม่
สวนมันอันรกมาก
วิ่งดิจ้า
อันนี้สวนยางยายมูล คือแป้นแต่ว่า ลิตาล้มเหรอ โอ้ แผ่นดินสีทอง ข้าวเหลืองหมดแล้ว เข้าเรื่องไว้ละตัน ตันเข้าเรื่องไปแล้ว
แม่มันมีหมานะ นี่หมาไม่แน่นะ
ตันอุ้มน้องเร็ว
แม่แม่
เอามันไม่ได้ทำอะไรเห็นไหมมันมอง
แต่ลูกกลัว แม่พาลูกขึ้นไปบนนั้น
มาไผ่
มันมันอยู่ตรงนู้นแต่ก่อนมันจะเป็นตัวเล็กเล็กลูกลูกกับตาน้อยตาน้อยตั้งชื่อมันว่าไอ้ตัน
หรอ เอาอย่าตะโกน
มันเคยได้กินเลยได้มันก็แบบ ลืมที่
ไปแม่เดินไปเลย
แม่
เดินไปแม่
โอ้ย่างเขาออกไล่เถอะหมอ
แม่แม่แม่ แม่
โอ้มา มาหิวข้าว
น่า น่ากลัว
มา
พาไปอยู่เต็นท์เลย
ทุ่งนา
แม่ พาไปอยู่เลย
ทุ่งนา
แม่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 
ตาลมันไม่มีอะไรหรอกลูก
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยมันเดิน
เนี่ยมันหยอกเฉยๆ
ไป
ไปไปเทียงไปเทียงนะ
แม่
โอ้ยมันไม่ได้ทำอะไรเห็นไหมเนี่ย
ไป ปั๊บ เงียบรอมันไปที่อื่นนะ เงียบมันไปที่อื่นก่อน เอามันไปที่อื่นก่อน แม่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 
เอาตาจ้วนมันอยู่นี่มาสะ
แม่แม่แม่เอามันเอามันออกไป
ไปคืนเถียง
มันออกไป มันกลัว
เอาพาน้องอยู่ตรงนี้แหละ
แม่ตอนเราก็พามาอยู่ที่เนี่ย
ฮะ
ตอนเราก็พามาอยู่
หรอ โอ้ทุ่งนา
หาหมอเข้าไป
สิพาไปเบิ้งข้าวด้วยจ้ะเด้อ ข้าวกำลังสุก
หอมไปดูข้าวไหม ดูข้าวไหม
ทายข้าวงาม ตันมาให้รู้ไหม <laughs> ลงมาเลยบอกกัดดอก โอ้บรรยากาศดีมาก ฮะ เด็กๆไปถ่ายรูป
กลัวหมา เอ๊ะมาเอาน้องเร็วเอาใส่แล้ว เอามา เอาไปถ่ายรูปไป แม่ไป เอาเด็กลงไปด้วยนะ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
เด็กๆ
บ๊ายบายหอมบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายเจอไหมจ้า
เก่งมากเจอกันใหม่ค่ะ